มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างที่มีสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภูทับเบิกเขาค้อหรือวัดผาซ่อนแก้ว นอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วยังมีระบบสาธารณสุขที่เป็นเลิศ โดยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า ให้บริการแก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์ที่ทันสมัยค่ะ
เนื่องในปีพุทธศักราช 2567 เป็นปีมหามงคลอีกวาระหนึ่งของประเทศไทย ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่จัดตั้งขึ้น เพื่อสนองพระราโชบาย ในการดูแลประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้ได้เข้าถึงระบบสาธารณสุขที่เท่าเทียมและมีประสิทธิภาพ ขอน้อมถวายพระพร ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ พระพลานามัยแข็งแรง สถิตมิ่งขวัญปวงชาวไทย ตราบเท่านาน ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
คุณผู้ชมคะฟุกอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่านายแพทย์พนาพงษ์ชำระภัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามผอ.นะคะ ถึงภาพรวมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าในปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่านะครับก็ ในปีที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการในหลายเรื่องนะครับเพื่อที่จะก้าวสู่วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลที่จะเป็นโรงพยาบาลชุมชนแห่งความสุขและก็ชุมชนมีสุขภาวะนะครับเรื่องที่เราทำมาในปีที่แล้วเนี่ยมีมากมายเลยนะครับแต่เรื่องที่น่าภาคภูมิใจก็มีอยู่หลายเรื่องเช่น เรื่องของการถวายการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์นะครับอย่างครบวงจรเลยตั้งแต่
ค่ะ
พระสงฆ์ที่อยู่ในอำเภอเนี่ยเราก็ออกคัดกรองสุขภาพนะครับแล้วก็มีการดำเนินการ ในวัดนะฮะในวัดต่างๆเรื่องกุฏิชีวาภิบาลเรื่องอะไรต่างๆอย่างครบวงจรเรื่องที่2ก็เราก็ได้ออกคัดกรอง
ค่ะ
มะเร็งลำไส้ใหญ่นะฮะด้วยการส่องกล้องโคโลโนสโคปนะครับซึ่งก็จัด
ค่ะ
เป็น ใช้ศัลยแพทย์ใช้ทีมพยาบาลจิตอาสา
ค่ะ
ในเครือข่ายของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยทั่วประเทศนะครับมาช่วยกันดำเนินการ ส่องกล้องผู้ป่วยเนี่ยทั้งหมด202 รายนะครับภายในเวลาเพียง2วันนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าคนไข้เนี่ยจะเข้าถึงการส่องกล้องเนี่ยได้ยากมาก เนื่องจากว่าคิวของกล้องด้วย แล้วก็คิวของศัลยแพทย์เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้มีผลงานสามารถคัดกรองผู้ป่วย แล้วก็ค้นพบผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะเริ่มแรกได้นะครับทำให้สามารถรักษาหายขาดได้ ในทันการนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมี โครงการที่ออกไปชุมชนก็อย่างเช่นโครงการต่อบ้านเติมสุขนะครับซึ่งเราก็ได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งทั้งจากของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นงบส่วนของ ชุมชน ส่วนของกาชาด กิ่งกาชาดของอำเภอหล่มเก่า ได้รับความร่วมมือจากทางส่วนราชการ เช่นท่านนายอำเภอ
ค่ะ
ทางทหาร ทางจิตอาสา ทางผู้นำชุมชน ทางองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ก็มาระดมความช่วยเหลือกัน ก็สามารถที่จะต่อบ้านเติมสุขให้กับประชาชนได้ จำนวนมากนะครับก็ได้สร้างความสุขให้กับประชาชนได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
ค่ะนอกเหนือ ค่ะสำหรับจุดเด่นในปีนี้ล่ะคะผอ
ใช่ครับ จุดเด่นในปีนี้ก็ เราได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนหวานน้อยนะครับเนื่องจากว่าอำเภอหล่มเก่าเราเองเนี่ย
ค่ะ
มีเป็นอำเภอที่มีประชากรผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ 26% นะครับ ปีนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ
สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ละ
อืม
แล้วก็ สูงอายุก็จะตามมาด้วยโรคที่เรียกว่าโรค NCD ก็คือเบาหวานและความดันเนี่ยค่อนข้างเยอะ จากเดิมเราคิดว่าเบาหวานความดันเนี่ยมันจะต้องกินยาตลอดชีวิตนะครับแต่ตอนนี้ก็มี
ค่ะ
แนวคิดในการดูแลรักษาใหม่ว่าเบาหวานและความดันเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้ มันก็เป็นการปรับทัศนคติทั้งผู้ให้บริการและทั้งผู้ป่วยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ ในช่วงปีที่แล้วเราก็ดูแล ผู้ป่วยที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้เนี่ยเอามาเข้ากลุ่มประมาณ 300 คนนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามาเข้าโรงเรียนหวานน้อยทำให้กลุ่มนี้ จากเดิมที่เขาคิดว่าจะต้องกินยาตลอดชีวิตกลายเป็นว่าประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ สามารถหยุดยาได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลาย 10% เนี่ยสามารถลดยาลงได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลดีในระยะยาวว่าสุดท้ายถ้าเราทำเพิ่มขึ้นในกลุ่มเบาหวานที่เรามีประมาณ
อืม
2-3 พันคนเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำให้ เบาหวานกลุ่มนี้สามารถหยุดยาได้แล้วก็ลดยาลงได้เนี่ยก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยดีขึ้นมากเลย แล้วก็จะลดภาระทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เรื่องของภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้ด้วยส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
จุดเด่นที่เราได้เริ่มดำเนินการ แล้วก็ถือว่าเป็นอำเภอนำร่องของจังหวัดด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ทำโครงการตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของอาคารสถานที่นะฮะเราก็นอกจากให้บริการในเรื่องของ <coughs> การรักษาแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยานะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าจากเดิมเนี่ยเรามีคนไข้เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็คนไข้ก็จะแออัด อาคารทันตกรรมกับกายภาพบำบัดเนี่ยก็ยังเป็นอาคารที่มีขนาดเล็กให้บริการได้ไม่จำกัด
ค่ะ
เราก็ได้รับความ เมตตานะครับจากผู้มีจิตศรัทธาก็คือคุณพันนินนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านก็ได้เห็นความจำเป็นตรงนี้ท่านก็ได้บริจาคเงินมา เราก็เงินตรงนี้มา ออกแบบอาคารนะฮะออกแบบอาคาร
ค่ะ
โดยมีเป้าหมายว่าอาคารนี้จะต้องเป็นอาคารที่ เมื่อผู้ป่วยมาแล้วให้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนไม่ได้มาโรงพยาบาลนะฮะได้เหมือนมา
ค่ะ
ก็ ด้วยความแออัดของงานทันตกรรมกับกายภาพ เราก็เลยคิดว่า จะออกแบบอาคารตรงนี้ให้เป็นอาคารสำหรับผู้ป่วยที่มารับบริการทันตกรรม กับผู้ป่วยที่มาทำกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็แยกอาคารออกไปก็ทำให้
ค่ะ
อาคารผู้ป่วยนอกเนี่ยลดความแออัดลงได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยที่ไป <coughs> ทำฟันไปรับบริการทันตกรรมกับกายภาพเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีพื้นที่ที่ สวยงามนะครับโปร่งโล่งสบายแล้วก็ไม่แออัดและที่สำคัญก็คือได้รับความเยียวยาทางจิตใจในระหว่างที่รับการรักษาด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า ได้มีการเปิดอาคารประวัติจิตเจริญ ซึ่งเป็นอาคารที่ใช้ดำเนินการบริการด้านทันตกรรม กายภาพบำบัด และกิจกรรมบำบัด โดยรูปแบบตัวอาคารนี้ได้รับการออกแบบจากบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศ เพื่อให้เป็นต้นแบบอาคารอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวในโรงพยาบาล อีกทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แก่ผู้ที่มาใช้บริการณโรงพยาบาลแห่งนี้อีกด้วย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินเข้าสู่อาคารประวัติจิตเจริญนะคะเราก็จะพบกับแผนกทันตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าและก็พบกับหมออุ่นอยู่ที่นี่ด้วยนะคะหมออุ่นผู้ซึ่งดูแลในเรื่องของทันตกรรมของทางโรงพยาบาลนั่นเองค่ะเรียนถามหมออุ่นถึงเรื่องของรูปแบบการให้บริการประชาชนในด้านทันตกรรมของที่นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับรูปแบบการให้บริการทันตกรรมของโรงพยาบาลเรานะคะ เป็นการให้บริการแบบ one stop service ค่ะ ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ค่ะ
ในจุดที่ห้องฟันที่นี้ที่เดียวเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้รับบริการโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการมารับบริการทันตกรรมทั่วไป ในส่วนของการตรวจฟัน
ค่ะ
อุดฟัน ถอนฟัน แล้วก็ขูดหินปูน ซึ่งเราสามารถให้บริการ ในวันที่ผู้รับบริการมาในวันนั้นได้เลยค่ะแต่ว่าในกรณีที่เป็นการให้บริการที่ยุ่งยากซับซ้อน
ค่ะ
เป็นการบริการทันตกรรมเฉพาะทางเนี่ยค่ะ เรื่องของการจัดฟัน รักษารากฟัน ผ่าฟันคุด แล้วก็ทำฟันปลอม
ค่ะ
เราจะมีการนัดมารับบริการในภายหลังเนื่องจากว่างานแต่ละงานนะคะต้องใช้เวลาในการทำนาน
อืม อืม
คุณหมอฟันก็จะทำการนัด โดยคุณหมอท่านเดิมอะค่ะ
ค่ะ
รักษาต่อเนื่องจนสิ้นสุดการรักษาเลยอะค่ะ
ค่ะปัจจุบันแล้วผู้ที่มาทำการรักษาฟันในแผนกทันตกรรม มีประมาณกี่ท่านต่อวันคะ
มีประมาณ 50-60 คนต่อวันนะคะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่แล้วประชาชนในพื้นที่จะมีความเจ็บป่วยทางด้านทันตกรรมในด้านใดบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคฟันผุแล้วก็โรคเหงือกอักเสบนะคะที่มารับการรักษาที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องของการดูแลทันตกรรมนะคะที่เป็น
ค่ะ
one stop service ซึ่งผู้ที่เข้ามาใช้บริการนั้นไม่ต้องเดินไปที่จุดใดเลยค่ะจุดเด่นของงานทันตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าล่ะคะ
สำหรับจุดเด่นข้อแรกเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของอาคารสถานที่นะคะซึ่งเรามีการออกแบบให้ที่นั่งรอรับบริการมีความสะดวกสบายแล้วก็ห้องให้บริการทำฟันนะคะเป็นห้องแยก
ค่ะ ค่ะ อืม
มีความเป็นส่วนตัวนะคะมีห้องให้บริการทั้งหมด8ห้องนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ในแต่ละห้องเนี่ยค่ะ ผู้รับบริการนะคะสามารถมองวิวทิวทัศน์แล้วก็ธรรมชาติ ภายนอกห้องได้
ค่ะ
ดูมีความร่มรื่นสวยงามอะค่ะผู้รับบริการก็จะรู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ทำฟันนะคะ
ค่ะจุดเด่นก็เป็นเรื่องของสถานที่ด้วยข้อที่ 2ล่ะคะ
ข้อ ใช่ค่ะ ข้อที่2ก็เป็นเรื่องของ one stop service ที่ได้กล่าวไปแล้วคือคนไข้ไม่ต้องไปที่จุดอื่นเลยค่ะมีความสะดวกสบายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เรายังมีศักยภาพในการให้บริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง คุณหมอสามารถจัดฟันในผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่
อืม
ค่ะซึ่งคุณหมอจะดูแลร่วมกับสหสาขาวิชาชีพสาขาอื่นๆ
ค่ะ
ในการดูแล เด็กที่ปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็นการมอบโอกาสในเรื่องของการทำทันตกรรมนะคะให้กับผู้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่ เราได้เห็นภาพรวมการทำงานของแผนกทันตกรรมกันไปแล้ว ภายในอาคารแห่งนี้ยังมีอีกหนึ่งแผนก นั่นก็คือกลุ่มงานกายภาพบำบัด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่สำคัญในการดูแลรักษาประชาชน
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในส่วนงานของงานกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่านะคะต้องถามหมออ้อมค่ะเรื่องของงานกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า
ค่ะ
เรามีการให้บริการในรูปแบบใดบ้างคะ
ค่ะ ต้องพูดถึงการให้บริการก่อนนะคะสำหรับกายภาพบำบัดก็จะให้บริการตั้งแต่การส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูรักษา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแบ่งเป็น4ด้านแต่ว่างานที่ให้บริการจริงๆอะค่ะก็คือจะบริการทั้งผู้ป่วยในค่ะ
ค่ะ
ผู้ป่วยนอกก็คือที่รักษาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีการบริการทางด้านชุมชนก็คือไปที่ชุมชนไปออกเยี่ยมบ้านโดยก็จะเน้นกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยตอนนี้ก็คือเน้น IMC นะคะก็จะมี4กลุ่มโรคก็คือกลุ่มผู้ป่วยสโตรกกลุ่มผู้ป่วย
ค่ะ
traumatic brain injury spinal cord injury แล้วก็กลุ่มที่มีข้อสะโพกหักที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อให้เขามีชีวิตประจำวันเหมือนใกล้เคียงเหมือนกับว่าให้เขาฟื้นฟูสมรรถภาพให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจญาติผู้ดูแลค่ะก็จะเน้นหลักๆประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอายุสำหรับคนที่เข้ามาใช้บริการนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น ผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ผู้สูงอายุหรือจะเป็นวัยทำงานค่ะก็ตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะสำหรับงานกายภาพบำบัดของทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า
ค่ะ
มีจุดเด่นในด้านใดบ้างคะ
ค่ะสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า ถือว่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะคะจุดเด่นก็คือจะเป็นการบริการในการออกไปเยี่ยมบ้านนะคะก็คือเน้นของการทำงานของเกี่ยวกับชุมชนก็คือจะการทำงานจะร่วมกันเป็นทีมไม่ได้ออกไปเฉพาะกายภาพแต่ว่าเวลาที่เราออกไปเราก็จะมีการแจ้งไปที่รพสต.เพื่อให้รพสต.ค่ะนัดกลุ่มอสม.กลุ่มผู้นำชุมชนนะคะก็ออกจะไปเยี่ยมร่วมกันค่ะเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยค่ะได้รับการช่วยเหลือมากที่สุด
ค่ะ
ส่วนของกายภาพก็คือจะไปสอนในเรื่องของการฟื้นฟูส่วนสำหรับเกี่ยวกับผู้นำชุมชนเขาก็จะช่วยในเรื่องของอย่างขาดเหลืออะไรการ ปรับการต้องการเตียงการปรับสภาพบ้านก็จะให้ผู้นำชุมชนหรือว่าชุมชนเขามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ป่วยร่วมกันค่ะ
คุณอัตพงศ์ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เข้ารับการทำกายภาพบำบัดซึ่งมีทีมสหสาขาวิชาชีพ ดูแลอย่างใกล้ชิดและให้คำแนะนำต่างๆในการทำกายภาพบำบัดที่ถูกวิธี
คุณผู้ชมคะฟุกอยู่กับผู้ที่เข้ารับการกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าคุณลุงชินคะคุณลุงคะคุณลุงป่วยเป็นอะไรคะถึงต้องมากายภาพที่นี่
ครับ ปวดเอวครับ
ปวดเอว
ปวดเอวแล้วก็ขาชา
ปวดเอวขาชา
ใช่
เรารู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่เราปวดเนี่ยมันแบบเดินไม่ได้เลยหรือเปล่า
มันก็คือมันผิดปกติ
ผิดปกติ
เดินได้แต่มันเดินได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
มีอาการปวด
ค่ะ
ปวดแล้วบางทีเราก็ต้องพักอ่ะ
ค่ะ
ต้องพักก็เหมือนกับเดินไม่ได้แล้วก็ต้องมาหาหมอ
ค่ะความประทับใจที่ได้มาทำการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าล่ะคะ
ก็ ถือว่าดีมากครับ
ค่ะ
ที่ได้ใช้บริการของโรงพยาบาลลมเก่าพระยุพราชลมเก่าครับ
ค่ะ
ก็ให้ ได้หายดีกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าให้ความสำคัญ นั่นก็คือการดูแลผู้ป่วยโรคติดต่อไม่เรื้อรังอย่างเช่นโรคเบาหวาน ซึ่งได้มีการจัดทำโครงการโรงเรียนหวานน้อยสร้างสุขภาพดีวิถีใหม่วิถีธรรมวิถีไทยวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานแก่ประชาชนในพื้นที่
คุณผู้ชมคะฟุกอยู่กับพี่เอนะคะ ผู้ที่ดูแลโครงการโรงเรียนหวานน้อยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่านะคะเรียนถามพี่เอถึงแนวคิดในการทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็โรงเรียนหวานน้อยของเรานะคะ คือจากการที่เราทำงานใน NCD นะคะ เราจะเจอว่าคนไข้เบาหวานเราไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลได้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเบาหวานความดันเป็นปัญหา ติด1ใน5ของโลกของผู้ป่วยนอก
ค่ะ
เนาะแล้วทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้คนไข้สามารถคุมน้ำตาลได้ เราก็เลยคิดทำโครงการโรงเรียนหวานน้อยขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้คนไข้ได้เข้ามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วสามารถดูแลตัวเองได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ กับประชาชนที่เป็นด้วยขั้นตอนในการดำเนินงานล่ะคะเราดำเนินงานโครงการนี้อย่างไรคะ
ใช่ คือขั้นตอนแรกนะคะ คือเราเริ่มในคนไข้ที่มารับการรักษาที่คลินิกนะคะ
ค่ะ
คือโรงเรียนหวานน้อยเราไม่ได้เปิดสำหรับคนไข้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ในเฟสแรกคือเราเอาในคนไข้ที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คนไข้สมัครเข้าร่วมโครงการเขียนใบสมัครกรอกรายชื่อด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่สมัครเข้าร่วมโครงการแล้ว เราจะมีอบรม1วันนะคะ ในการอบรมเราจะมีให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็เรื่องยาและการติดตามอย่างต่อเนื่องที่บ้านนะคะ ในระหว่างที่คนไข้เข้าร่วมโครงการกับเรา
ค่ะ
คนไข้จะติดตามเจาะน้ำตาลที่บ้าน โดยจะมีนักบริบาลของเราอะค่ะ
อ๋อ
ออกเจาะน้ำตาลในพื้นที่ให้นะคะ
ค่ะ
เราจะตามสัปดาห์ละ2ครั้งในช่วงแรกที่คนไข้เข้าโรงเรียนในเฟสแรกนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราจะติดตามแบบนี้อยู่ทั้งหมด3เดือนนะคะ
ค่ะ
จนครบ3เดือน คนไข้จะเข้ามาเจาะน้ำตาลที่โรงพยาบาล แต่ในระหว่างที่ติดตามทุก1เดือนนะคะ คนไข้เราจะได้ตรวจกับคุณหมอ ก็คือคุยกับคุณหมอผ่านระบบ
ค่ะ
telemed นะคะเราจะมีระบบ
อ๋อ
telemed และ telehealth
ค่ะ
เพื่อที่จะให้คนไข้คุยแล้วก็ สื่อสารกับแพทย์ โดยที่คนไข้อยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเดินทางเข้ามาในโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังติดตาม3เดือนเสร็จนะคะ ถ้าคนไข้มีระดับน้ำตาลปกติหรือลดลง แพทย์จะลดยา พอลดยาแล้ว จากนั้น3เดือนก็ยังติดตามซ้ำแล้ว A1C ซ้ำในรอบที่2นะคะ ถ้าลดลงจากเดิมแพทย์จะออฟยา
อีกหนึ่งส่วนของผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนหวานน้อย ซึ่งตอนนี้โรคเบาหวานของเขาเข้าสู่ระยะสงบ และทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมคะนี่คือหนึ่งในผู้ร่วมเข้าโครงการโรงเรียนหวานน้อยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าแม่ตุ่นคะหลังจากที่มาร่วมโครงการโรงเรียนหวานน้อยแม่ตุ่นมีวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราคุมอาหารได้
ค่ะ
พฤติกรรมการกินของเรา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ดูสุขภาพเราก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
สดใสขึ้นอะไรทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าทำตามที่ว่าได้เข้าโรงเรียนหวานน้อยทำตามที่คุณครูโรงเรียนหวานน้อยนะคะ
อืม ค่ะ
สอนค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะนั่นคือแม่แต่ค่ะที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนหวานน้อยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าแม่แต่คะองค์ความรู้ที่ได้จากโรงเรียนหวานน้อยแม่แต่นำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือนำไปใช้ประโยชน์ก็คือถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เราได้รับจากการที่เรามาเข้าโรงเรียนหวานน้อย ให้แก่ชาวบ้านชุมชนที่เราอยู่นะคะ
ค่ะ
แนะนำให้เขากินแบบที่เรามาอบรมคือ แบบว่ากินก็คือผัก2ส่วนอาหารก็คือเนื้อสัตว์1ส่วนข้าว1ส่วน แล้วก็ไปปรับปรุงเกี่ยวกับ พฤติกรรมที่เราเคยได้มาร่วมโครงการ ตอนนี้ก็คือเราไปเข้าโครงการแล้วก็คืออบรมแล้วก็ลดลงมาเหลือ 6.5 อย่างนี้นะคะ
โอ้สุขภาพดีขึ้น
ค่ะ สุขภาพดีขึ้นแล้วก็เรา
พุงลดลงไหมคะ
ลดลงค่ะ
ลดลงด้วยสุขภาพโดยรวมดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นมีสุขภาพและก็มีสุขภาวะในความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะและวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ